ค่ะกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องของสงกรานต์นะคะมื้อนี้จะมาตามแนวทางของแม่ไล่นะคะพี่น้องโค้งสุดท้ายแม่ไล่ฝันดีคักแน่พี่น้องแม่ไล่ซื้อเลขตัวนี้แล้วก็มีคนหลายๆคนมาบอกตรงกันพี่น้องแต่แม่ไล่มั่นใจตัวนี้โค้งสุดท้ายงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนหกแปดแม่ไล่เน้นหางเดียวสองตัวหางเดียวจะเป็นตัวใดนั่นเข้าไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะแม่ไล่สวัสดีค่ะ มาโค้งสุดท้ายเนาะบัดนี้เนาะ
ไม่งบอย่าเว้าเด้ออย่าเว้าสาวเว้า
<laughs> อ่าโค้งสุดท้ายฝันดีบ่อีแม่
ฝันดีจังวะ
โค้งสุดท้ายงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนหกแปดนะคะ มืออื่นมือฮื้อเนาะก็จะแม่นเลขออก
อันซื้องวดก่อนก็ฝันดีเนาะมาซื้ออันเลขอันเขาหลานเอามาให้ว่าหันมันถูกสามตัวเนาะ
มาเอาจอๆนี่ล่ะ ค่ะ
มันก็เลยมาให้อันสามศูนย์ห้า
งวดนี้บ่
เอิ้งอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะ
อื
อันหลานนี่นะอัน
มที่เขาเคยถือบ่แม่
โอ้ยบางอันมันถูกสามตัวเขาถูกดูอีนี่นี่
ที่ เอาที่
ว่าหลานมันบอกสามศูนย์ห้า
อืม
กับอันหกโอสี่หก
สี่หก
อืม
โอ้ยถือตัวมักคักแต่แม่
อืมสี่หก
อืม
อันเอาสิบเอ็ดลงเนาะ
อืมจ้ะ
พัน
สิบเอ็ด
บานนี้ เมื่อเมื่อคืนก่อนนั่นเนาะผันว่าได้สุดนุ่งสุดใหม่
อืม ค่ะ
งามงามลูกเลยอันอยู่กรุงเทพมายามแล้วอีแม่เจ้าซื้อหลายปานใดผ้าถุงผ้าไหมนี่ว่าซั่น
ค่ะ
อันแม่ซื้อมาพันห้า
เออ
ซื้อเลขอันห้าศูนย์นำเนาะ
จ้าจ้า
หาอันสามสามศูนย์ห้าแล้วก็มาซื้อห้าศูนย์ศูนย์ห้ากับซื้ออันสี่หกนี่ล่ะพันว่านั่งสิบไหมนั่งอยู่นั่นล่ะนั่งอยู่บนพญายนั่งอยู่นี่ล่ะพาดอีแม่คืออยู่เหลี่ยมยุบยุบฉันแขนอยู่นี่เนาะ
ค่ะ
เจ้าซื้อมาอันโอ้ยกูก็ซื้อมาพันห้าพอละสูว่าซั่น
อืม
บัดนี้ก็หมู่ก็หลายหลายบัดนี้หมู่อยู่นี่ก็หลายเนาะก็เลยว่าอันปาดแม่ใหญ่เจ้านุ่งชุดงามคักเนาะว่าซั่นนุ่งชุดงามแล้วบ่สูกูก็ซื้อตั้งแพงว่าซั่น
จ้า
อืมบัดนี้อันก็เลยเมื่อคืนเมื่อคืนนี้เลยมาฝันว่าพระมาบิณฑบาตเป็นพระมาบิณฑบาตปู่ผันนี่แหละซุมปู่ผันมาบิณฑบาตมาบิณฑบาตแล้วก็เลยว่าโอ๊ยเพิ่นสิมาแพงเงินติว่าซั่นโอ๊ย
ค่ะ
เฮาก็ใส่บาตรแล้วอย่าใส่ดุหลายว่าซั่นขอนน่ะนะอันอย่าใส่ดุหลายอันเฮาก็ใส่ไปซุมื้อซุมื้อเนาะเฮาไปวัดก็ได้ว่าซั่นเว้ากันนะบัดนี้เพิ่นก็เลยกลับไปบัดนี้ข้อยก็เลยกลับขึ้นมาแล้วมันมาพ้อเงินเหรียญบาท
อืม ค่ะ
ป๊าด อันบอกเขาไปซื้อเลขแต่แรกกัน
ค่ะ
เพราะอันเพิ่นมาบิณฑบาตได้บอกหลานว่าสูไปซื้อเลขสิบเอ็ดแด่ว่าซั่น ไปซื้อเลขสิบเอ็ดจั่งใดมันสิบ่ได้เดะ จั่งใดเขาสิหมดเวลาก่อนว่าซั่น โอ๊ยแม่ใหญ่หมดเวลาก็บ่แม่นเลขออกมื้อนี้แล้วออกมื้ออื่นว่าซั่นขวัญนั่น
อืมจ้ะ
ซื้อเลขสิบเอ็ด บัดนี้ก็เลย เอิ้นคันว่าจั่งซั้นก็ อันหมู่เจ้าก็เมือโลด ข้อยก็สิเมือเรือนข้อยมาแล้วก็ได้ไปมาได้เงินเหรียญบาท ขวัญนั่น ได้เงิน
ในฝัน ในฝัน
เออได้ผันนั่น ได้เงินเหรียญบาทก็เขาก็เลยว่าแม่ใหญ่เบิ่ง พ.ศ. มันดูว่าซั่น
ค่ะ
เบิ่ง พ.ศ. เงินก็น่ะ เบิ่งคักๆเด้อแม่ใหญ่เบิ่งคักๆว่าซั่น เงินเหรียญบาทน้อยๆมองกล้องถือขึ้นมาบัดเป็นสองสี่
สองสี่
มันเป็นสองสี่เดะเงินเหรียญบาทนั่น
อันมันเป็นนั่นพศหรือจั่งใดแม่
เป็นพ.ศ.
อืม
เบิ่ง พ.ศ. มันเด้แม่ใหญ่ ก็เบิ่งแล้วก็เป็นมีสองสี่แม่อยู่หั้นนี่ สองสี่ไทยเดะ อืม อืม
เหรียญบาทเนาะ ได้เหรียญบาทเนาะ
เหรียญบาท ได้เหรียญบาท ขวัญนั่นกลับคืนมาได้เหรียญบาท อืม
อันนี้ก็คือฝันอยู่เนาะแม่เนาะ
ฝัน ฝันอันนี้นี่
ได้เหรียญบาท แต่ว่าเงินพ่อไอ้เหรียญบาทนี่
พ.ศ.
พศมันเลยสองสี่
อันเออ เออสองสี่ อยู่ใน ในเหรียญอยู่หั้นนั่น เห็นเบิ่งคักๆเด้อแม่ใหญ่ว่าซั่น ก็เลยเห็นสองสี่
ค่ะ
สองสี่ที่สูว่าซั่น
อื ม
ขวัญนั่นน่ะ อืม
อืม แต่ว่าแม่นั่นซื้อเลขไว้แล้ว
เออ ซื้อเลขซุมนี้แหละนี่ๆๆเออๆๆซื้อสามศูนย์ห้ากับสี่หกนี่ล่ะ
ซื้อเลขซุมนี้ไว้ อืม ก็เลยได้ใส่ชุดไหมงาม
อัน เพราะว่าแนวโตมักเนาะ ได้ใส่ว่าชุดไหมหยังวะ ไหมนี่เหลี่ยมยุบๆเนาะ
อืม โอ้ย ได้แล้วล่ะแม่
อืม
เลขเข้าแล้วล่ะ
ยังวะ
แต่ว่าตอนตอนงวดแม่ให้ตัวใดก็เลยหึ
ก็สิบสี่กับมันติ
เบิ่งก่อน
เบิ่งหมอ
แต่ว่าอันซุมนั้นแม่ซื้อไปซุมให้แต่ที่แรก
ซื้อแล้วซื้อแล้ว
โอ
ซื้ออันสิบ้สี่อันซุมนั้นซื้อก่อนซุมนี้
ก็ซื้อไว้แล้ว
อันนี้มาซื้อมื้อเออ มื้อวานซื้อมื้อวานนี่
ซุมนี้ซื้อเมื่อวาน
นี่มาผันเออ
อันที่
อันอันซุมนุ่งสิ้นไหมอันนุ่งผ้าไหมอันซื้ออันเอาลงหากร เออ
อืม
บัดนี้มื้อมื้ออันซื้อนำเขาเมื่อวานนี่มาผันอันเห็นพระกับได้เงินนี่แหละนี่
อืม
ซื้ออันหกสี่
แต่มันก็มีไอ้สามศูนย์ห้าอยู่เด็กบอกนั่นล่ะ
เออๆๆนั่นล่ะบ่อือ
อืมแสดงว่าซื้อถูกแล้วตัวนี้
อืม
นี่เนาะ
แม่น
พอยงเอามา เพิ่นมาอีกบ่พอยงน่ะ
บ่ทันเอามา พ่อยงนั่นน่ะมาห้าหกหกนั่นนั่นๆๆอืม
แม่น แต่ว่าอันแม่
บัดนี้อั่นบ้านอันเตยมาขายของหมู่บ้านนี่ก็หมู่เดียวกันเนาะ เพิ่นก็มาเอาตอกเอาหยังไปห่อข้าวต้ม
ค่ะ
เพิ่นบอกอันสี่เจ็ดล่าง อันสี่อันศูนย์ห้าบน
อืม
ตัวเดียวกันอือ
สี่ศูนย์ห้า เอ้าก็ตัวเดียวกันแม่
ตัวเดียวกันนี่ดิ นั่นน่ะ
อืม
ทางพุ่นดังคักว่าซั่นเพิ่นว่า
ศูนย์ห้านี่บ่
เออ ศูนย์ห้านี่
มันสิซื้อได้บ่ล่ะ
ของอันของเรานี่ผัดสามศูนย์ห้าเนาะ
อืม มันขึ้น
อันนั้นผัดสี่ศูนย์ห้า อืม
อืม ของเขาเจ้าสี่ศูนย์ห้า
อืม
มันก็ตัวเดียวกันคือเก่าพี่น้อง
แล้วกับอันข้างล่างอันสี่เจ็ดตัวเดียว
อืมล่างสี่เจ็ดตัวเดียว
สี่เจ็ดตัวเดียว
นี่คือผู้อื่นบอกเนาะ
เออผู้อื่นบอกให้ให้มาหมู่
แต่ว่าแม่แม่แม่ได้ซื้อแล้วบ่
อันนี้บ่ทันได้ซื้อบ่ทันได้ซื้อโอ้ซื้อแต่ศูนย์ห้า
ซุมหมู่นี่ เออ เออ แสดงว่าซุมนั่นล่ะ
อันอันสี่เจ็ดนี่บ่ได้ซื้อบ่ทันได้ซื้อ
เออเออซุมนั่นล่ะเข้าแล้วคันวางซั่น
มีแต่อันมีแต่ซื้อหกสี่นี่สี่หกกับอัน
อืม
ศูนย์ห้ากับอันนี้ล่ะ
จ้า
แต่แต่สองสี่นี่ก็บ่ได้ซื้อดิ
บ่ต้องไปซื้อคันแม่
บ่บ่ซื้อเพราะว่าพันนั่นแล้วบ่ซื้อซุมสี่ซุมห้า
เออ มันมันมันเข้าแล้ว
เอออือนี่ซื้อแต่อันสิบเอ็ดกับอันสี่หกกับอันนี้ล่ะนี่
อืม มันเข้าแล้วหันมาเลขแม่ซื้อไอ้ไว้ซุมนั่นซุ่มศูนย์ห้าซุ่มสี่หก
บัดบัดนี้อั่นยายนั่งหันเพิ่นก็ว่าป๊าดคนพรเต็มเรือนเจ้าไว้ป้า
ที่
เลยเจ้าลาวผันหากรก็ออกดี
วันนี้ก็ฝันแบบนั้นอีกบ่
เออ นี่เพิ่นเว้ามื้อนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นผันแม่ป้าคนหลายหลายของเจ้าก็ยังว่าคนหลายพ่อใหญ่ก็เลยว่าเอียนหลานก็เลยว่าเอ้าแม่ป้าเจ้าอั่นว่าแม่ใหญ่เจ้าบ่กินที่เขาพ่อใหญ่เอาเนื้อหมูไว้กองข้าวให้เจ้า
อืม
หลานเรือนใกล้ๆกันนี่นะ
จ้า
อันอยู่กองข้าวเด้อพ่อใหญ่เอาไว้ให้เจ้า
เนื้อหมูอยู่ในกล่องข้าว
เนื้อหมู อยู่ในกองข้าว
เลขเข้าแล้วล่ะแม่
เนาะยังว่า
<laughs> เออ
อยู่กองข้าวเด้อแม่ใหญ่พ่อใหญ่จงให้เจ้าอยู่หมูกับน้ำซีเนาะ
เนื้อหมูอยู่ในกล่องข้าว เออ
อืม
เลขเข้าแล้วค่ะอีแม่
ยังว่า
เออ เลขแม่เข้าแล้ว
สี่หกนี่
ที่ที่ซื้อนั่นล่ะ
สี่หกนี่แม่ก็มักคักอยู่เด้สี่หกนี่
อืมนี่ล่ะหนูก็มักนี่
อือสี่หกนี่แม่เน้นสี่หกนี่อยู่
หนูได้สี่เก้าแต่มันสิกลับหัวเป็นสี่หก
นี่ กลับหัว
อืม
เดี๋ยวนี้เขาเล่นสี่หก
มันสิกลับ มันสิกลับหัวหนูคิดว่าอยู่เดี๋ยวนี้
อืม ลูกสาวโทรมาเมื่อคืนก็บอกซื้อ
เพราะว่าหนูก็ฝัน
ลูกลูกสาวโทรมาเมื่อคืนนี้อีแม่เจ้าซื้อเลขตัวใดซื้อสี่หกเจ้าซื้อสี่เก้านำหามันอวยหัว
เมื่อคืนนี่ล่ะ อืม
เขาว่า
นั่นล่ะ อย่าลืมอย่าลืม
ข้อยก็มักคือกันสี่หก สี่หกข้อยก็มักคือกันว่าซั่นเขาว่าอืม
อวยหัว จ้ะ อืม
อืม
สี่เก้าน่ะมันก็เป็นเลขหนูฝันได้คือกัน
ยังว่า
ฝันได้หนูได้สอนให้แม่ฟังไปได้สอน
อืม บ่แล้ว
เออ แต่ว่ามันเลยสิกลับหัวล่ะหนูคิดว่า มันสิกลับหัว
ยังว่า
ถือแท้ๆแล้วแม่มื้องวดนี้
<laughs> โอ๊ย
<laughs> เข้ากันแล้ว
โอ๊ย
เข้ากันแล้ว <laughs> เออ
ยังว่าสี่หก
หนูบ่ทันได้ลงอีกอยู่โค้งสุดท้าย
ก็ยังว่า สิชุดไหมนี่โอ๊ยชุดไหมเหลี่ยมยุบๆเนาะซื้อมาอันเท่าใดอีแม่เจ้าซื้อมาแต่ใดคืองามแต่ลูกสาวนั่น
อืม อืม อืม
เขามาจากกรุงเทพเนาะก็นั่งอยู่สนแป้นนั่นแหละนี่
จ้ะ คันได้นุ่งซิ่นไหมแล้วมัน
อัน ซื้ออันโอ้นแม่นซื้อมาอันพันห้า
งามเดะ มันได้แล้วเดะ
พันห้าก็ห้าศูนย์แล้วเนาะ
อืม อืมมันก็อยู่ที่
อืม อยู่อันห้าศูนย์คือเก่าแล้วบ่
ห้าศูนย์ อืม
โอ้ยแขนอยู่นี่ดีหว่างามงามจนได้พื้อจั่งซี้ให้หมู่เบิ่งเนาะ
อื ม
อือพื้อซิดจั่งซี้ให้หมู่เบิ่งเหลี่ยมยุบๆอืมคือผันดีแท้
อืม โอ้ฝันดีคักแม่
ว่าหัน
ฝันดีคัก ให้ออกเด้องวดนี้ออกเด้อ
ยังว่าให้เฮงๆปังๆเลยเถิดให้เขาอีก
อืม คันว่าจั่งซั้นแม่ซื้อตัวใด
เออ
แม่ซื้อสี่หกศูนย์ห้า
เน้น สี่หกกับนี่ๆๆๆๆอือๆซุมนี้บ่ได้ซื้อ
อืม เออ
กับสิบเอ็ดนี่ซื้อนั่นเมื่อวานนี่ซื้อพร้อมกันนั่น
กับสิบเอ็ดซื้อแม่นบ่ อืม
อืมเขาเจ้าอันบอกหลานมาบอกอันสิบเอ็ดนี่
ฟังเอาพี่น้อง
หลาน
แม่เพิ่นซื้อสี่หกอืม
หลานมาบอกว่าอั่น บางหันเขาเจ้าถูกสามตัว
ติอ๋อ
บัดนี้อันอันแม่เรือนนั่นตายหมดดิตายหมดบัดนี้เขาเพิ่นน่ะอยากได้บังสุกุลนำหลานเขาเจ้า
อ๋อ
ก็เลยว่าอั่นหลานเขาเจ้าเลยว่าคันอยากได้แนวแลกเปลี่ยนนั่นคันอยากเจ้าอยากได้บังสุกุลเอาแนวมาแลกเปลี่ยนแนวแม่ใหญ่เขาเจ้าเลยมาบอกเลขแปดหกห้า
ค่ะ ได้บอก อืม งวดว่างหั้น
เขาเจ้าเลยเอ็ดบังสุกุลไปวังสองสามมื้อน่ะ
บอกได้จักงวดแล้วแม่
บัดบัด งวดเดียวนี่นะเพราะ
ฮอกก็สิงวดเดียวอืม
บัด เออบาดนี้งวดอยู่เดียวนี้นี่
งวดที่สอง
อันแม่แม่เขาแท้แม่ย่าเขาแท้อันนี้นี่ว่าอันละลูกเขาก็สิไปสอบเป็นครูอีหลีเนาะ
ค่ะ
เอ้าอันผู้ย่าตายอันเนาะว่าสูสิไปสอบไสก็บ่ได้ดอกว่าซั่นสูสิไปสอบไสก็บ่ได้ดอกคันสูอยากได้ให้สูไปอันไปสอบสิบเอ็ดจังหวัดเด้อจั่งได้
อืม อื ม
แม่ก็เลยซื้อสิบเอ็ดนำเมื่อวานนี้
อันนี้คือในความฝันแม่นบ่
หวยความผันเขา
เขา
หลานมาบอก
จ้า
อืมอันแม่ใหญ่คืนคือผัน
อันสามศูนย์ห้านี่บอกเป็นโตบ่
บอกเป็นโตเด้
สามศูนย์ห้านี่ว่าจั่งใด
อันอันหลานเขาน่ะบอกอีแม่ซื้อเอาเด้อสามศูนย์ห้างวดก่อนมันก็บอกจั่งซี้
อ๋อ อืม
มันเอาออกสามตัวนั่น
งวดก่อนก็แปดหกห้า
แปดหกห้ามันก็ถูกสามตัวนะ
จ้า เอ้า งวดนี้ให้ออกให้ถูกนำเพิ่นแหน่นี่
อืม ยังว่างวดนี้ก็ออกนำเพิ่นแหน่อันอันอืมอันสามศูนย์ห้านี่
อืม จ้า
มันแต่เก่ามันบ่มาออกเดะมันอยากได้เลขนำยายยายเคยถูกเลขดุคือกันกับมันนั่นแหละเนาะเขาก็เลยว่า
อืม อืม ก็เลยมาแลกเปลี่ยนกัน
แม่ใหญ่อันอีแม่เจ้าซื้อแล้วติเลขว่าซั่นหน้าแดงเดียวกันเนาะ
ค่ะ
อันเอ้าอันแม่ก็บ่ทันได้ซื้อเดะจ่อยว่าซั้นอันตัวซื้อตัวใดเขาก็ซื้อสิบสี่สามใบสี่ใบแล้วแม่ใหญ่สิบสี่นั่นว่าซั่นบัดนี้มันก็เลยว่าซื้อเบิ่งเด้อสามอันศูนย์ห้า
จ้า
อืม
อืม
บัดนี้อันอีอันเจนนี่บอกห่าก่อนมันก็บอกอันออกสามตัวนั่นว่า
อืม จ้า โอ้ ให้มาเด้อ สามศูนย์ห้าก็ดี
อืม อืมบัดนี้พ่อใหญ่นี่มาเมื่อวานนี่ก็ยังมานำอีกอยู่
อืม
ว่าสี่ศูนย์ห้าบ้านเตยมีบ่อนซื้อเขาว่าเพิ่นว่าว่า
อืม จ้า
เจ็ดสี่ยังเอ่ออันสี่เจ็ดยังเลขล่างตัวเดียว
มันก็เลยมาเข้ากันที่ศูนย์ห้าคือเก่า
อืม มา ก็ศูนย์ห้าคือเก่า
อืม
บัดนี้ซื้อเลขเมื่อวานนี้ไทบ้านอันมาลองแวกม่วงนี่เพิ่นว่าเอ้าแม่ใหญ่เจ้าก็ได้เลขตัวเดียวกันแต่ศูนย์ห้าซั่นเขาว่าคือดังแท้เลขศูนย์ห้าว่าซั่น
อ้อ จั่งว่าเลขศูนย์ห้าดัง
เขาว่า
อืมพี่น้อง
กับสี่หกกับสี่หกนี่
จ้ะ
อืม
ตัวเน้นแม่สิเน้นตัวใด
นี่นี่แหละ
สี่หก
อืมสี่หกมัน
เน้นเน้นเด้เนาะ คือสี่หกเนาะ
อืม มักอยู่สี่หก
อืม เน้นสี่หก
สิบสิบเอ็ดก็มักอยู่ศูนย์ห้าก็มักห้าบ่มักปานตัวนี้
จ้าเอามักคักที่สุดนั่นล่ะ
อืมก็มักสี่หก
ให้เพิ่นทุนหน่อยซื้อนำเฮา
แม่น
เพิ่นจั่งบ่ว่าหลายโต
เออเพิ่นยังบ่ว่าหลายตัวคันซุมันให้เพิ่นเลือกซื้อเอาเพิ่นมักก็ยังให้เพิ่นซื้อ
อืม แม่น คันเพิ่น
เฮาก็ว่าเน้นตัวนี้
อืมนี่ล่ะ
อืม
ก็คือตัวเน้นๆของแม่ก็คือแม่นะ เน้นตัวนี้ เอาก็ขอขอบคุณแม่นะคะ ที่ให้แนวทางทางช่องของ
ทั้งส่งก็ได้ให้
อ่า สงกรานต์นะคะโค้งสุดท้ายของแม่ไล่พี่น้อง
เฮงๆเป่งๆในตัวให้เขาโค้งสุดท้าย ก็ว่าแม่นผันคักผันแน่อยู่ดอกอืม
อืมฝันดีคักอยู่
ผันดี
คันฝันว่าได้นุ่งสิ้นมีสิ้นไหมล่ะมันก็สุดเท่านั้นล่ะ
อืม แต่เก่าบ่ผันแม่เนาะ
อืม
มีมื้อคืนวานผันป๊าด
แม่ก็ซื้อไว้ก็บ่หลายโตเดะล่ะซื้อไว้น่ะ
แขนนี่นี่ เหลี่ยมยุบ บ่บ่หลายโตก็มีสามโตนะบ่สามศูนย์ห้าแล้วก็อันสี่หกกับสิบเอ็ดเนาะ
ก็ อืม อืม กับศูนย์ห้าเนาะ
อืม
อันซุมโตแต่ให้ต่องวดก็อย่าถิ่มเนาะแม่เนาะซุมนั้นนะ
ศูนย์ห้า บ่จะทิ่มซุมนั้นก็ได้ดังคือกันเด้
เออ ตังคือกันกะเอาขอสรุปเลขแม่ไล่นะคะ
อืม ดังคือกัน อืม
พี่น้อง ก็คือโค้งสุดท้ายนะคะ มีเลขของ อ่าเพิ่นมาบอกนำเป็นเลขเด็กน้อยนะคะสามศูนย์ห้านะคะ แม่ไล่ก็ได้จัดไว้แล้ว เพิ่นก็เลยฝันดีค่ะพี่น้อง แต่เพิ่นขอเน้นสี่หกนะคะ พี่น้องเน้นๆคือสี่หกแล้วก็มีไทบ้านเตยมาอีก
เพิ่นมาขายหอยเมื่อวานนี้
ก็ได้สี่ศูนย์ห้าว่าสั่น เข้ากันที่ศูนย์ห้าค่ะพี่น้อง ผู้ใดมักตัวใดก็จัดนะคะ ขัดกะพานนะคะ
อืม อืม
ได้เหรียญในความฝันแม่ก็ได้เหรียญ
มักตัวใดให้
ในเหรียญกับเป็นพ่อสอยี่สิบสี่ค่ะพี่น้อง ส่วนแม่ว่านุ่งผ้าไหม ราคาพันห้าพี่น้อง สิมักหนึ่งห้ากะตัดลิ้นเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตัดลิ้นเอา แต่มันก็ตรงกันที่ศูนย์ห้าห้าศูนย์คือเก่า ส่วนเลขลางสี่เจ็ดนี่ก็คือมาพร้อมกันกับสี่ศูนย์ห้าคือมีคนบอกแม่มานะคะ
พวกเดียวกัน
กะเลยว่าลางสี่เจ็ดค่ะพี่น้อง เอาโชคโชคหมันหมานน้ำแม่ไล่
อืม
ในงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนหกแปดนะคะ
บางคน
ฝากเป็นแค่แนวทางค่ะ ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาค่ะ โชคโชคหมันหมานค่ะ สวัสดีค่ะ